ธีการดูแลควายแม่ลูกอ่อนยังไงคะ
อ่าอ่าแม่นี้เขาชื่อว่าแม่พิมพ์นะลูกนะเขาชื่อว่าแม่พิมพ์ ตอนนี้เขาผสมแล้วแล้วก็ท้องกับเอกมงคลเอกมงคลซึ่งเป็นควายงามของจังหวัดอุดรธานีที่อำเภอหนองแสง ราคาผสมเท่าไหร่ ราคาผสมพ่อไปผสมในราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทในตัวนี้ อ่าทีนี้ตอนนี้เขาท้องประมาณหกเดือนแล้ว
เวลาผสมต้องเสียตังค์เลยเหรอ
อ่า เสียตังค์สิลูกเสียตังค์สิเพราะว่าควายพ่อพันธุ์เขาตัวละเป็นล้าน ตัวละเป็นล้าน ทีนี้วิธีดูแล อ่าแม่พันธุ์ควาย แม่พันธุ์ควายหรือแม่พันธุ์วัว หรือแม่พันธุ์หมูก็แล้วแต่ เขาจัดกำจัดจำกัดในเรื่องของพื้นที่ในการถ้าหากเขาอยู่ด้วยกัน เขาอาจจะขวิด ภาษาบ้านเราคือส้นกัน ส้นที่ท้องที่ยังจะสามารถที่จะแข้งได้ฉะนั้นแม่ที่ท้องแล้วเราจะต้องแยกเดี่ยว แยกเดี่ยวไม่เอาเข้าฝูงสองการไปปล่อยไปเดินอะไรต่างๆ ก็ พยายามดูแลอย่าให้เขาวิ่ง มันอาจจะหลุดภาษาภาษาควายเขาว่ามันหลุดมันแท้งนะได้เราต้องรักษาดูแลเป็นอย่างดีส่วนอาหาร ก็เราให้มากกว่าควายที่ไม่มีท้อง เพราะว่าเขาจะต้องนำอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงลูกในท้องเขาให้ได้สมบูรณ์แข็งแรงประมาณนี้